สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำภารกิจนะครับ วันที่ 11 นะครับ และวันนี้เป็นวันที่ 1 นะครับ มิถุนายน 2567 นะครับ วันนี้มา 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็เหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นวันใหม่ละนะครับ เราก็ต้องเร่งทำเวลาหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมทำสถิตินะครับ จากเดิมที่เคยทำได้ก็คือวันละ 115 ครั้งนะครับ แต่วันนี้ทำได้ถึง 120 ครั้งนะครับ โดยแบ่งเป็น 3 เซตนะครับ เซตแรกทำได้ 40 ครั้ง พัก 2-3 นาที และมาทำต่อในเซตที่ 2 ทำได้อยู่ที่ 40 ครั้งนะครับ ก่อนที่จะพักและมาทำต่อในเซตที่ 3 นะครับ จากปกติเราเคยทำได้ที่ 35 ครั้งนะครับ แต่วันนี้เราทำได้ถึง 40 ครั้งนะครับ ถึงแม้จะฝืนสุดๆ แต่ก็ทำได้แล้ว